อันนี้นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มใส่ยาใส่เข็มแล้วนะคะตอนนี้
เอาไว้เอามาเขาเอาไปติดต่อมั้ย
จะได้ฉีดยาให้น้องแซนดี้นะคะ
มีการบรรจุน้ำบางขีดขีดไว้เขาโอ้ตายจริง
นี่อัปเดตเวลาจะฉีดยานะคะแม่แม่จ๋านี่ค่ะ
เข็มเขียวมาไปเซ็ต นั่นฉันเสียงมวนเขา สายน้ำเกลืออะไรอยากเสียงไห้ก็อย่างนี้ก็ รัดไหม
วันนี้น้องจะซึมกว่านะคะเมื่อวานดีแล้วนะคะเมื่อวานแต่ว่าเมื่อคืนตี 1ตี 2ค่ะ น้องมืออืดอีกรอบนึงนะคะ
มาอึด น้องคือมึงเอาเข็มนี่ดูมา ใส่เข็มยังไงตัว
สวัสดีค่ะ
มันอยากห่อนเนาะก็ว่ามันเป็นอย่างมันห่อนหน่อย
มันไปอยากฮ้อนมันฮ้อน
ให้อาหารช้างก่อนค่ะมาช่วยค่าอาหารช้างก่อนจ้า รายได้ไม่มีเลยจากตั้งแต่โควิดมา
นั่นแหละว่าจะไปไหนมาไหนได้กำลัง
พี่
เพิ่งจะได้เข้ามาเนี่ย
พี่ อัดคลิปอยู่ นี่ค่ะน้อง
นอนไปตัวประจำน้องก่อน บอกมันนอนก่อน
โอ้ผู้ใดวะ
บอกก่อน
เออเนาะลืมมันให้บ้างจับพอ
จับรถนะ มันนอน
ลืมไปแล้วนะคะฉีดยาให้น้องนะคะ
ถ่ายรูปด้วยได้ไหมอ่ะ
ยายไปยินยังมาส่ง
นอนลง เดี๋ยวลง
แม่ไหม
นอนลงดิเจ็บลง นอนลงดิ
เดี๋ยวลง
เจ็บดิ
มันจบยาเลยงาน
เจ็บลงเจ็บเจ็บ
นอนลงไหม
เจ็บเจ็บดิ
สอง
นอนลง เจ็บลงมา เจ็บลง
ตอนทางนี้นะ
เอา
ไก่เอ้ยได้ยางเร็วๆมาจับช้างให้หน่อย
นอนดิเจ็บลงดิ เอาเจ็บดิไม่นอนลงดิ นิ่ง
นี่นะคะต้องใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะคะแม่ขาเราก็ต้อง ว่าน้องฉีดยา
เข้ามาทางนี้มาทางนี้ เข้ามาทางนี้
เจ็บดิเอานิ่ง
เอา
เจ็บลงไป
เดี๋ยวลง
เจ็บดินอนลง
ไปจับช้างช่วยก่อนคนละข้าง
เจ็บลงเจ็บลงเจ็บลง เจ็บดิเอานิ่งเอา
จับหูฝั่งนี้ นี่นะคะเราต้อง
เอานิ่ง
นี่นะคะต้องฉีดยากันเองนะคะ
นิ่งเอานิ่ง นิ่งเอานิ่งเอานิ่ง
เรามันได้การเป็นการทรมานนะคะเพราะว่าเราต้องฉีดยานะคะฉีดยาให้น้องได้
มาไหนกี่เนาะรอเขาแค่
พี่ไปเอาเข็มมาตัว
นี่ข้างล่างอ่ะยานวดเอามาเลย
เดี๋ยวก็จะหอมแก้มนะคะถ่ายรูป
เอา
หอมแก้ม
นิ่งไหม
เอาไหมครับเอาไหม เอาไหมครับเอาภาพสวยๆ
เอา
ว้าว
นิ่งเอา
น่ารักจัง
เอา
โอ้น่ารักอะ
เอา เอาเอาเอานิ่งเอา นิ่งกันดิเอานิ่ง เอา
เอามา กินมัน
อย่าจิ้มดาบผมนะพี่นะ
นิ่ง มันเป็นก้อนเป็นก้อนบีบีใจไว้
เอาน้ำมัน
บอกกัน เออสองก้อนมันเป็นก้อนบีบีบีโปะเลยไหม
อาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์
นวดไปก่อนจ้าซะมันนอน เดี๋ยวจิแม่เน่าเอ้าจิแม่ของนายเองนะจิแม่กระมอนน่ะน้ำ
นิ่ง
หยอกกันเองนะคะ ตอนนี้นะคะก็
เอานิ่งเอา
อ้าวน้องจะได้ วันนี้ก็จะได้ออกกำลังกายให้น้องนะคะ
เอา
มันเกร็งได้มัน ไม่ เอาไปทำนั่นไก่
ไม่ฉีดอีกฝั่งหนึ่งบ่
ฉีดยังอีกสองเข็มแล้ว
เอากระย่างเลย กระซี่เข็ม
ฮะ
25 25ก็เป็น50
แม่นบ่บัง
เออ25 25อันนี้กำลังได้20ก็เลย20อย่างละเข็มอีกทีนึงอีกครั้งหนึ่ง
เอาคือบอกให้เรียบร้อยเท่าเดียวเลยเยอะ
นี่ค่ะ
เอามาสัน
เอา 50ดิ
เออ50กับ40ไปอีกเข็มหนึ่งดูเลยเจ้าภาษาบางอยู่น่ะ
แล้วเข็มแล้วเข็มมั่งนึงเลย
ไก่เข็มเมื่อกี้มัน
นั่นไงวางอยู่ตรงนั้น
สลิงเดี๋ยวมันถิ่มแล้ว
อยู่ด้วยกันน่ะเนี่ยสลิงหน่อยก็มี
เมื่อกี้นี่แหละ
นั่นดิ
นั่นดิ
มัน
ไปฉีดอีกนะคะ มันต้อง50นะคะ นี่ค่ะรอแป๊บนึงนะคะ อันนี้เข็มแรกไปแล้วนะคะสองอย่าง เออ
โอ้ย
เอออันนั้นอย่างละเดี๋ยวอย่างละ20มาอีก
คือโบสีคุณนำคุณไหม
อันนี้ว่าใครว่ามันนิ่มยำลูกนี่
กับตัวนี้แก้โต๊ะโต๊ะแล้วก็บำรุงดี
อันนี้ซุปเปอร์แมน ใส่ ใส่ก็ใส่ก็บัง
ดำ
20 20อีก
ขี้เต็มหลักเลยนะไม่ใช่เลยขี้นี่ก็มีก้อนใหญ่ขนาดนี้สองก้อน
มันเหลืออีกก้อนหนึ่ง ก้อนที่มันเจ็บ
คนก็บำรุงได้นะไก่เอาไหม
ไม่ตายแล้ว
นี่นะคะเหลืออีกรอบสองนะคะ
เข็มใหญ่ด้วย
ไอ้นี่ยังว่านะเข็มของหมอไอ้อะไรนะที่แฟนตาซีอ่ะ ยาวทั้งยาวทั้งใหญ่อีกโอ้ ปักทีหนึ่งช้างสะดุ้งอ่ะ เออหมอนั่นน่ะหมออะไรนะเขาเรียกหมอพิทักษ์ไง
อันนี้เท่าไหร่อันนี้
ต
25
20ทำกันเลย
้องอันนี้ก่อนต้องถอนก่อนอ่ะถึงจะฉีดได้อ่ะ
ถอนก่อนหมอนั่นไปเยอะหมอปองหมอ
เออหมอปองเอ้ยหมอพิทักษ์หมอปองต้องถอนก่อนนะจังไง
โอ้ยเยอะ เยอะเท่ไร
เออเดี๋ยวอัดคลิปอยู่อย่าเพิ่งพูด
ไปพอไว้นั่งเครื่องบินไหม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งพูด
ผู้ใดวะกันว่าคนหมอมา ใจผ่ากระสัน
นี่ค่ะน้องก็
โอ้ยคือระวังไป
จะเริ่มฉีดอีกรอบสองนะคะเดี๋ยวจะได้พาน้องเดิน
จังหวะ
เจ้าคือเป็นลูกทุ่งแล้วเจ้าโอ้วะ
ออกกำลังกาย
วิ่งขี่รถมาจากนู่นนะ
กลัวเลย
มี
นี่ค่ะ
มันนั้นเอาเราห้องที่เราไปลำไหม
เห็นพ่อควานไปเสียวแล้วนะคะตอนนี้
กันเชิงมันตำรวจ
นี่ค่ะ
โอเค จัดไป
มาเลยค่ะ
ยืนเลยป่ะ
นะ
ยืนเลยว่ามันบดินแบบใดวะบดิน
เดี๋ยวห้องบถึงมันเด็ก
โคตรป่ะล่ะเอาโต๊ะอ่ะเนาะ
อ๋อเอาไกลเก้าอี้มาก็ว่าจะยืน
บริการโต๊ะให้หมอหน่อยเร็ว
เก้าอี้มาให้หมอ
นั่นก็ไอ้ยังก็บันไดอันนั้น
บันไดบันไดบันได
แต่ขอบางคนรับฟังเดี๋ยวมันจะอันนั้น ต้องกันดีกว่า กันไว้ก่อนนะคะไม่ใช่เราไม่ได้ทรมานสัตว์นะคะเพราะว่าเราต้องทำ
ฉีดยาคนฉีดยาโอ้โน
คนฉีดยาค่ะ
มา
เอา เอา
นี่
ไกลมาทางนี้ดิ นี่มายืนตรงนี้
พี่อย่าไปบืนยึดที่อาบับดิพี่
เออมุมแคบไหนอันนั้นนวด
อย่านวดเอามา
รอจับเก้าอี้
สำลีสำลี
โอ้ยนอนเที่ยวเพียงกว่าเที่ยว
เดี๋ยวค่ะจะแทงกันเองแล้วนะคะตอนนี้
เพียงกว่าเต็งปองนะ
นี่มานี่อยู่ตรงนี้จับมืออยู่เลย เออ
นี่เอา
เอา เออยืนกันสิกันเลย
มา
เอา เอา
นิ่งเลยเอา
นิ่ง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 เอา
นิ่งเอานิ่ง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 
เอา เฮ้ยนะ
เอานิ่งเอา
เดี๋ยวเก่งเก่งเก่ง
เอานิ่ง
เก่ง
เออเอา
เอา
นิ่งเอานิ่งเอาเอา เข็มนึงเข็มนึงเข็ม เอาเอา
เออเข็มเดียวนี่แหละ
เออเข็มเดียวสองเทือ เอา
เอา
เบิ้ง
เอาบัง บีบีบีแตก
เอาบ้างสูงบีบบ้างสูง
เอา
โอ้
ขอโทษนะคะเพราะว่าคุณ
บีบีบีเอาบี
มา
หมอเตี้ยเกินไป
บีมันแตกเลย
มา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 
ค่ะ
เอา
เอามามันจะถ่ายแล้วนะ
เอา
มา
มีแห้งแล้วมันเปลี่ยนแล้วเนาะนี่บัง บีบีเดี๋ยวมันแตกเอง มันขี่ดวกเลย
มา เนาะ อยากหายไปมา
ปีชอบเข็มเล็กเข็มใหญ่นี่เห็นไหมเนี่ย
มาเลยมา
สักดอกไหม
มามามา มานี่
<laughs> ไม่ให้เขานวดนะคะ น้องจะเริ่มกลัวแล้วนะคะนิดนึงค่ะ
เต่าสักปี รับรอง
ซื้อน้ำเกลือใส่เย็นบ่บัง ฮะ
น้ำเกลือใส่เย็นดิ
เนี่ย
นะคะ
นั้น
เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวดูอีกอาการน้องอีกตอนเย็นนะคะ
โอ้ย
สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ ก็ฉีดไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องดูอาการอีกรอบนึงค่ะ ขอบคุณค่ะ